ลายพิณนี้คิดมาจากความถนัดด้านดนตรีของโจอี้ภูวศิษฐ์นะคะ จนทุกครั้งที่แสดงสดเพลงณหน้าทอง นักร้องคนดังจะโซโล่เองทุกครั้งค่ะ เกิดเป็นภาพจำของแฟนเพลงที่ไปประจำหน้าเวที ซึ่งวันนี้มาเล่นต่อหน้าแฟนเพลงสองค่ายเลยนะคะ ทั้งแฟนเพลงของตัวเองและแฟนเพลงของเบิ้ลปทุมราชค่ะ เพราะว่านี่เป็นงานคอนเสิร์ตจับคู่ศิลปินทำแคมเปญใหม่ของเครื่องดื่มน้ำผลไม้เขาคิดจากภาพลักษณ์ค่ะที่ทั้งคู่เนี่ยมักจะเล่นพิณในคอนเสิร์ต จึงจัดเวทีแบบม่วนๆขึ้นมาค่ะ กลางลานใจกลางกรุงเทพเลยนะคะ โดยเบิ้ลปทุมราชเนี่ยมากับพิณสองคอค่ะ ทั้งคู่อยู่ในกลุ่มศิลปินรุ่นใหม่ค่ะที่ตอนนี้มีอย่างน้อย สี่ คนแล้วค่ะที่เล่นพิณแล้วก็ทำให้พิณเนี่ยกลายเป็นไอเทมกลายเป็นที่พูดถึงขึ้นมา อย่างเช่นเจฟซาเตอร์ คนนี้ทำให้พิณดูอินเตอร์ขึ้นในเพลงดึมๆค่ะ แล้วก็ใช้ในโชว์ด้วย อีกคนหนึ่งคือต้นเอเชียเซเว่นนะคะ เล่นพิณสไตล์ดนตรีประยุกต์ เป็นภาพลักษณ์ที่ยกระดับพิณให้หลุดกรอบเดิม ที่มักนึกถึงกันแต่ดนตรีลูกทุ่งหมอลำเท่านั้นค่ะ
เพลงแรกในชีวิตเข้ามาในวงการดังใหม่ๆก็ได้หยิบ พิณมาเล่น ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเป็นกระแสคอนเทนต์แล้วก็เป็นกระแสที่ดีเป็นกระแสทางวัฒนธรรมด้วยผมว่ามันเป็นสิ่งที่มีคู่มาตลอดตั้งแต่ยุคสมัยโบราณสะออนยุคสมัยอาจารย์ของเราสมัยก่อนๆอาจารย์ที่เล่นพิณเก่งเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หยิบมาเล่นในที่ที่มันสว่างพื้นที่ของงานโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับพอมันได้หยิบมันได้เล่นไม่ได้เห็นมีโซเชียลมีเดียขยายออกไปมันผมรู้สึกว่าดีใจที่ถ้ามีน้องๆอีกหลายคนที่อยากจะเล่นดนตรีอีสานแบบแบบนี้ หรือว่าดนตรีทุกภาคครับที่ขยับ ความสามารถจากแค่การร้องเอาไปเล่นการอาจบางคนอาจจะเป็นปี่เป็นแซกอะไรก็ได้โปงลางเป็นดนตรีทางใต้โนราก็ได้ผม
ปีนี้คือแบบเป็นปีที่ เรียกได้ว่าเป็นปีที่อะไรไม่เคยทำก็ได้ทำพี่แบบพรีเซนเตอร์อย่างแรกก็พรีเซนเตอร์แล้วก็เพลงไปถ่าย เอ็ม วี อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนเราได้ขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆพี่เหมือนเหมือนอ่าเพลงเรามีกระแสแบบมาแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่นิ่งเลยแบบ ก็เหมือนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็งานที่ผู้ใหญ่ให้ให้โอกาสได้ทำมา ผมก็ทำพยายามทำให้ดีที่สุดครับในช่วงนี้ก็แบบ ไม่ว่าจะเป็นการดีดพิณก็ เริ่มอัดแล้วก็เริ่มคิดลายใหม่เริ่มแบบมันเริ่มเหมือนเรา เราพยายามที่จะทำให้ ให้งานของเรามันมัน perfect ขึ้นยิ่งไปเรื่อยอีกครับ
สองคนกอดคอกันมาค่ะ แม้ว่างานตอนนี้มีคิวเดินสายต่างจังหวัดอยู่ทั้งคู่นะคะ แต่ก็เป็นโอกาสที่มาหลังจากที่เพลงเขาเนี่ยมีชื่อเสียงดังขึ้นมา ซึ่งเบิ้ลปทุมราชได้ขยับหลายอย่างค่ะ จากเบื้องหน้าไปเบื้องหลัง อย่างเช่นทำค่ายหนังก็มีนะคะ แต่ปัจจุบันยังรับงานแสดง และตอนนี้ได้เป็นพระเอกละครเรื่องแรกแล้วค่ะ งานอีกด้านคืองานกำกับมิวสิกวิดีโอล่าสุดเนี่ยเขาไปกำกับเพลงให้กับธัญญาอาสยาม น้องสาวที่เติบโตในวงการมาคู่กันนะคะ แต่ก็ยอมรับแล้วค่ะ คนเนี่ยสนใจงานด้านอื่น น้อยกว่าเรื่องดราม่าซึ่งเบิ้ล ปทุมราชเขาก็เพิ่งเปิดใจกับสื่อ เรื่องคลิปจูบปากกับก้องห้วยไร่บนเวที บอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่คิดล่วงเกินกลุ่มเพศทางเลือกใด ๆ แต่ว่าเพราะรับโชว์คู่กันกับก้องทุกเดือนแล้วค่ะ ก็ต้องทำให้สนุก ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเปิดใจรับคอมเมนต์ที่มาหลังโชว์ค่ะ
ถ้าคนจ้างวางแผนมามาว่าอยากได้ผมคู่คนไหนผมก็ไปได้หมดเลยเพียงแต่ว่ากระแสที่มันตลกคอนเทนต์ตอนนี้มันเป็นเบิ้ลก้องเฉยๆครับ เพราะว่าหลังจากดราม่าเสร็จแล้วก็ทำบุญต่อ <laughs> เราไม่ได้เราเราไม่ได้ให้ให้ค่ากับคอมเมนต์ที่ที่ว่าเรา แต่เราก็ควรจะเข้าใจกับคอมเมนต์ที่ว่าเรา เพราะถ้าเขาติด้วยการเป็นห่วงและหวังดีเราก็ต้องเอามาปรับปรุง แต่ถ้าเขาติด้วยการบั่นทอนจิตใจเราก็แค่ไม่อ่าน
ทีนี้เบิ้ล ปทุมราชเขา save ความรู้สึกตัวเองยังไง เบิ้ลบอกว่าก็เลี่ยงอ่านคอมเมนต์ที่บั่นทอนกำลังใจทำงานค่ะ เพราะว่าอยู่ในวงการมา แปด ปีจริงๆก็เจอมาหลายเรื่องนะคะ ซึ่งปีนี้เบิ้ล ปทุมราชชั่งน้ำหนักแล้วว่างานมาหลายทางอ่ะมีงานแสดงงานกำกับงานเพลง เป็นสัญญาณที่ดีของการทำงาน ไม่ต่างจากโจอี้ภูวศิษฐ์นะคะ เขามีโปรเจกต์เพลงร่วมกับศิลปินรุ่นพี่ แล้วก็ใกล้จะได้เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลงโหยหา งานเพลงปิดท้ายอัลบั้มแรกของตัวเองค่ะ
ใจวันน้ำหวานๆ